กว่า 20 ปีแล้วที่มาร์ติน วีลเลอร์หนุ่มอังกฤษดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งภาษาละติน มหาวิทยาลัยลอนดอน เข้ามาใช้ชีวิตในไทยที่เดิม ตั้งใจแวะเที่ยวก่อนมุ่งสู่ปลายทางออสเตรเลีย แต่เพราะหลงเสน่ห์สาวขอนแก่น และสังคมอีสานชนิดถอนตัวไม่ขึ้น โปรแกรมทัวร์ของเขาจึงสิ้นสุดที่เมืองไทยจนถึงทุกวันนี้ ด้วยภาพที่ชอบทำงานหนักปฏิเสธทุนนิยมแตกต่างจากคนทั่วไป จนถูกตั้งข้อสงสัยว่าเสียสติหรือไม่ มาร์ตินพิสูจน์ตัวเองอยู่หลายปีก็สามารถเปลี่ยนคำดูถูกเป็นคำยกย่องแทน เรื่องราวของเขาจึงเริ่มถูกนำเสนอทางสื่อมวลชน ราวปี 2545 เป็นต้นมา นอกจากทำการเกษตรเลี้ยงครอบครัวแล้ว วิทยากรเผยแพร่แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เป็นบทบาทที่เพิ่มเข้ามาในฐานะปราชญ์ชาวบ้าน ปัจจุบันศูนย์เรียนรู้บ้านคำปาหลายอำเภออุบลรัตน์ขอนแก่นที่มาร์ตินอาศัยอยู่ ยังคงมีคนแวะเวียนมาดูงานเฉลี่ยเดือนละกว่า 10 คณะ แต่วันนี้ไม่มีคนเข้ามา มาร์ตินจึงได้พักผ่อน เสร็จธุระทางบ้าน เขาก็จะออกไปดูแลไร่นาเป็นประจำ ปีนี้ฝนแล้งจึงเลือกปลูกอ้อยแทนการทำนา เพราะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ต้องเดินสายเป็นวิทยากร จึงไม่เหมาะทำไร่นาสวนผสม แต่เขายืนยันว่าความพอเพียงอยู่ที่ใจ นำไปปรับใช้ได้ในทุกสาขาอาชีพ
รู้สึกว่ามันยังมีปัญหาอยู่ในลักษณะที่ว่าคนไทยเข้าใจผิดหมดว่าเศรษฐกิจพอเพียงต้องมาอย่างนี้เลย มันต้องอยู่เทียงนาแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจริงๆมันใหญ่กว่านั้นมันสำคัญกว่านั้น แล้วก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ยังส่งเสริมยากอยู่เพราะว่าคนจะยึดติดกับเรื่องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำเกษตรอย่างเดียวซึ่งจริงๆมันไม่ใช่พื้นฐานจริงๆของเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นเรื่องใหญ่กว่านั้นมันเป็นเรื่องความคิด มันเป็นเรื่องจิตใจเลย
และนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับการเข้าถึงความพอเพียงที่มาร์ตินฝากถึงคนไทยทุกคน
ห้ามมองคนอื่น เพราะว่าถ้าเรามองคนอื่นกันเหนื่อยแล้ว บ้านเขาก็ใหญ่กว่าบ้านเรารถเขาก็งามกว่ารถเราลูกเขาก็เก่งกว่าลูกเราเมียเขาก็งามกว่าเมียเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองสิ่งที่เรามีอยู่ถ้าเราพอใจกับตรงนั้นเราก็หยุดเลย พอเพียงก็ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรทำหน้าเป็นเศรษฐีก็ทำได้ นะมันอยู่กับพื้นฐานความคิดความพอประมาณของใครของมัน
มรดกอย่างหนึ่งที่คุณมาร์ตินเก็บหอมรอมริบให้กับลูกๆก็คือต้นไม้เหล่านี้นั่นเองครับ ถึงวันนี้ก็อายุกว่า 10 ปีแล้ว หลายต้นใกล้ตัวพอที่จะตัดมาสร้างบ้านได้แล้วครับ
ยางนาประดู่มะค่าโมงสะเดาและต้นไม้อีกหลายชนิดแข่งกันเติบโตในสวนหลังบ้านของมาร์ติน สวนทางเจ้าของบ้านที่แยกกันอยู่มา2 ปีแล้ว อีกเพียงปีเดียวภรรยาจะฟ้องหย่าได้ตามกฎหมาย แต่เขายืนยันว่าจะไม่หนีไปไหน เพราะรู้สึกผูกพันเหมือนบ้านของเขาจริงๆ และต้องดูแลแอริก อัน และแดริก3พยานรัก ให้เติบใหญ่เป็นคนดีของสังคม ธนกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน